สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับผม ครับ คลิปรวมเซียนครับ ก็จะประกอบด้วยปู่ปริศนาครับพี่น้องเนาะ ว่างหันเพิ่นกับเข้า 89 ตรงๆ ครับผม ครับ รวมไปถึงพ่อบางพลี ว่างหันเพิ่นก็ให้ 61 ตรงๆ ครับ แล้วก็เลขของพ่อแสวงครับผม พ่อแสวงเด่นไม่พลาดครับ แม่มะลิฉัตรว่างหันกับเข้าทั้ง 6 ทั้ง 9 ครับผม ตัวรูดครับ รวมไปถึงเลขของพ่อสุรินทร์เด้อครับพี่น้องครับ พ่อสุรินทร์ครับ เอารวมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเซียนกระทุ่มแบนครับ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็มีสุดยอดครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคลิปรวมเซียนลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 13 ธันวาคม 66 ครับ น้ำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผม และขอบพระคุณทุกๆ เซียนครับพี่น้องที่เมตตาแนวทางให้กับเก้ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับ กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ปริศนางวดว่างหันเด้อครับผม ครับ งวดนี้พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผม ครับ 89 ตรงๆ ครับ เอาเพื่อเข้าอีกครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับ งวดนี้ปู่ให้มาครับผม บนล่างเด้อครับผม เป็นเลขนิมิต 41 45 51 และ 01 ครับ 141 145 ครับผม 141 145 นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผม สำนักแรกปู่ปริศนาครับ เอาถ้าว่ากันตามสถิติปู่ก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผม ว่าหันก็เต็มๆ ครับ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ต่อมาเป็นเลขพ่อบางพลีครับผม พ่อบางพลีครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาของพ่อบางพลีครับ เข้า 61 ตรงๆ เลยครับผม พ่อบางพลีครับ เอามางวดล่าสุดนี่ครับผม เด่นบนล่างพ่อบางพลีได้ 0 กับ 7 ครับ สองตัวบนล่าง 02 03 05 08 70 72 75 79 กัน 40 43 และ 49 ชุดเน้นมี 03 05 75 79 และก็ 40 ครับผม ครับ ในส่วนเลข10 หน่วยบน 3 4 5 10 หน่วยล่าง 903 ครับผม นี่นะครับ นี่ของเก่าครับ แม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตรงวดว่างหัน เขาตัววิ่งลูดครับผม6 กับ 9 ครับ งวดนี้เพิ่นได้1 กับ 9เด้อครับผม1 กับ 9 ครับ แม่มะลิฉัตร1 กับ 9 ชุดวินหรือว่าเลขวิน 1 3 6 8 9 ครับ 2 ตัวบนล่าง 16 18 19 98 93 08 63 68 69 และ 79 กันเบิ้ล 66 88 99 ครับผม ชุดวิน 1 3 6 8 9 นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้อง FC อาจจะเอาตัววิ่งรูดมาเป็นตัววิน เพราะว่าถ้าหนึ่งมากก็จะเป็น 13 16 18 19 เก้ามากก็จะเป็น 91 93 96 98 ทั้งสี่ก็ได้ครับผม โดยอาศัยเลข รูดบนล่างครับผมเป็นชุด ตัวประกบครับ นี่นะครับ พ่อแสวงเด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะว่าหันเข่าทั้ง6ทั้ง8ครับผมซีส้นกันไม่มาครับผมพิจารณาเสียดาย เอางอนนี่ส้น8ด้วยครับผมเด่นบนล่าง4 6 8ตัวประกบ7 8 9ครับวิ่งลูด8ชุดวิน2 4 6 8จับเกี่ยวจับวินเอาเลยครับพี่น้อง2 4 6 8ครับ2ตัวบนล่าง2 4 2 6 2 8ครับ4 6 4 8และ6 8กันถ้า0มาจะเป็น04กับ08ได้ครับผมพอว่า3ตัวก็จะมี6 8 4 9 7 4 8 4 2 9 4 2แล้วก็5 7 4ครับผม เด่น8ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า4ส้น4บางหันบ่มาได้ครับผม ครับงวดนี้ได้8ชน8แต่ว่าเด่น4 6 8นี้ต้องมีให้เห็นครับผม ครับ ก็มาทีเลขของเซียนกระทุ่มแบนครับผมเซียนกระทุ่มแบน ครับ เพิ่นกะ ว่าหันเขาทีเก่าเด้อครับผมพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้2 4 7ครับผม2 4 7 3ตัวบน7 2 4 6 2 8 5 2 7และ0 9 7 2ตัวบนล่าง2 7 2 4 4 7 2 9 2 5 6 7กันเบิ้ล77ครับผม2 4 7ต้องมีให้เห็นบนล่างครับผม ครับ เลขพ่อสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะ เลขพ่อสุรินทร์ครับ วิ่งบนล่าง 5 ครับผม สองตัวบนล่าง 54 53 58 57 สามตัวบน 854 753 ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องครับ เลขแต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็โดดเด่นครับผม ซึ่งก็บ่ค่อยจะชนกันปานใดเด้อครับพี่น้องงวดนี้ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับ อีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับ งวดนี้เด่นบนล่าง 012 ครับผม 012 ครับ 2 ก็มีเห็นหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะ 012 ครับผม 2 ก็เห็นติดหลายสำนักอยู่ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกัน เอาท้ายคลิปนี้ครับผม นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยกะขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 13 ธันวาคม 66 ครับผม ครับ แนวทางตัวเลขกะนำเสนอมาตั้งแต่มื้อวานครับพี่น้องครับผม ไล่เรียงมาบ่ว่าจะเป็นพ่อเจริญศิลป์ ปู่ 578 อาจารย์ผู้ครับผม คนภูเขา พี่ประกาย กับพ่อเสริฐ พ่อแสวง พ่อบางพลีนะครับพี่น้องเนาะ หรือว่าปู่ปริศนาครับผม รวมไปถึงเลขของรวมเซียนครับผม พี่น้อง FC ก็ติดไว้เด้อครับผม ครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีสุผู้สุคนครับ 13 ธันวาคม 66 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาครับ ได้โชคได้ลาภไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ